มีแต่ผู้อยากได้รางวัลที่หนึ่ง โอ้ ถ้าได้ไปเข้าฝันเอาเด้อ ว่าซั่น อันมื้อเช้านี่ก็มีผู้หนึ่ง อันไปหาฉันละเด้อ เอาคือว่าจังซั่น อันฉันได้เงินน่ะ 20 บาทพะนะ ไปเข้าฝันฉันได้เงิน 20 บาทพะนะ บ่อยู่สวนธรรมอุทยานมื้อเช้า ให้ได้ อยากได้เงินก็ให้ได้ อยากได้มนุษย์สมบัติ ตายไปก็ว่าสวรรค์สมบัติ อันสุดท้ายคือนิพพานสมบัติ นิพพานะปัจจโย โหตุ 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 โหตุ
สาธุ
ด่าโลดเด้เนาะ
ด่าโลดครับ เป็นลูกศิษย์เบิดล่ะครับ
ยะถา วาริวหา ปูรา ปริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเม สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวาทันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
สัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา สัจจะอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา อธิฏฐาน